สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Life in Isan ช่องข่าวบ่าวป้อมเป็นช่องที่ตามหาค้นหาข่าวเด่นข่าวดังมาให้ท่านเพื่อเป็นการบันเทิง วันนี้บ่าวป้อมมีข่าวมาเล่าสู่กันฟัง จากหัวข้อข่าวส่องเลขเด็ดเจ้าโทน แมวเจ้าแม่ตะเคียนใบ้หวย เดินขึ้นรถกระบะชาวบ้านแห่ซูมเลขทะเบียนณวัดใหม่โคกมะรุม ตำบลม่วงเตี้ยอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทอง ชาวบ้านนักเสี่ยงโชค เดินทางไปขอโชคลาภส่องหาตัวเลขพ่อปู่แม่ย่าตะเคียนทองที่อยู่ภายในวัดจำนวน50ต้นหลังจากที่ผ่านมาได้มีชาวบ้านได้มาแจ้งให้ทางเจ้าคณะวัดได้เป็นอัญเชิญมาจากสถานที่ต่างๆที่ได้พบต้นตะเคียนซึ่งชาวบ้านมีความเชื่อว่าหากพบเจอต้นตะเคียนที่อยู่ ภายในบริเวณบ้านหรือสถานที่ของตัวเอง ต้องนำไปถวายวัดเพื่อให้แม่ตะเคียนที่มีอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขให้ชาวบ้านกราบไหว้ขอโชคลาภตามความเชื่อ ก่อนพบเจ้าโทนแมวเซเลบชื่อดังซึ่งเป็นแมวแม่ตะเคียนใบ้หวยได้แม่นยำ ชี้เป้าเดินเข้าไปยังรถยนต์หมายเลขทะเบียนตปตักตปตัก1882กรุงเทพมหานคร ซึ่งจอดอยู่บริเวณข้างวัดคอหวยต่างลุกวาวไม่พลาดซื้อสลากกินแบ่งไปเสี่ยงดวงซึ่งที่ผ่านมามีเสียงล่ำลือว่าหากเจ้าโทนเดินไปขึ้นรถยนต์คันไหน หรือนอนใต้รถยนต์คันไหนคันนั้นเป็นการบอกใบ้ตัวเลข ซึ่งหากว่าเจ้าโทนขึ้นไปนอนทับบนแผงลอตเตอรี่ แม่ค้าภายในวัดใหม่โคกมะรุมที่แผงไหนชาวบ้านนักท่องเที่ยวไม่พลาดแห่ซื้อเลขที่เจ้าโทนนอนทับเพื่อนำไปเสี่ยงดวงและยังมีแฟนคลับเจ้าโทนจำนวนมาก หลังสมใจปรารถนาแล้วก็จะนำอาหารขนมแมวและปลาทูมามอบให้กรรมการวัดที่ดูแลเจ้าโทนอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้แฟนคลับบางรายยังได้อุดหนุนกระเป๋าผ้าที่มีรูปเจ้าโทนที่ทางวัดทำขึ้นมาเป็นของระลึกที่ระลึก เพื่อเป็นการช่วยเหลือค่าอาหารและยาเจ้าโทนกันอย่างต่อเนื่อง ทำให้เจ้าโทนกลายเป็นแมวเซเลบที่มีแฟนคลับติดจำนวนมาก ซึ่งเจ้าโทนเป็นแมวเพศผู้ที่มี ตัวขนาดใหญ่สีดำขาวอายุประมาณ4 ปีเป็นแมวแม่ตะเคียนที่ติดมากับต้นแม่ย่า สร้อยสุวรรณที่กรรมการวัดใหม่โคกมรุมได้ไปอัญเชิญมาจากจังหวัดสุพรรณบุรี ระหว่างทางได้ยินเสียงแมวร้องจึงได้จอดเทรลเลอร์จอดเพื่อตรวจหาเสียงแมวพบว่าอยู่ในโพรง แม่ตะเคียนแม่ย่าสร้อยสุพรรณนั่นเอง ซึ่งงวดก่อนเจ้าโทนก็ให้โชคลาภไปแล้วหลายๆท่าน งวดนี้อย่าลืมเลขรถที่เข้าไปก็จะเป็นเลขทะเบียน1882จะได้ไม่พลาด เลขเด็ดในงวดวันที่1 มิถุนายน 64 หากพี่น้องท่านใดชอบข่าวที่บ่าวป้อมนำมาเล่าสู่กันฟัง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดข่าวเด็ดๆต่อไปขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณแหล่งข่าวจากหวยเด็ดไทยรัฐมาในที่นี้ด้วย แล้วพบกับบ่าวป้อมในข่าวต่อไปสวัสดีครับ